คุณผู้ชมครับ เมื่อวันพุธ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมามีฟุตบอลกลางสัปดาห์ระหว่างกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United พบกับทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับ ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะฮะ ทางสปอนเซอร์ใจดีของเรา เอส ซี จี นะครับ ก็ได้เชิญน้องๆในโครงการ เอส ซี จี Chemical League เยาวชน จากจังหวัดระยองนะครับเข้ามาทัวร์ที่
ก็ต่อเนื่องไปปีหน้าเนี่ยเป็นรุ่นที่ห้า
เอสซีจี Stadium นะครับ
ก็อันนี้เองทาง พี่ๆแล้วกันนะครับ ก็
ซึ่งก็เป็นกิจกรรมดีๆของทาง เอส ซี จี Chemical ที่จัดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้ว รู้สึกว่าจะจัดครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะครับ น้องๆที่มาจากทางโครงการนี้จากจังหวัดระยองนะครับ ก็มาร่วมๆหนึ่งร้อยกว่าคนได้นะฮะ น้องๆจะได้มีโอกาสในการเข้ามาทัวร์สเตเดียมเป็นสเตเดียมทัวร์นะครับ แยกออกเป็นสามกลุ่มด้วยกัน น้องๆจะได้เริ่มรู้จักประวัติศาสตร์ของสโมสรของเราในห้องพิพิธภัณฑ์สโมสร เป็นสโมสรแรกและก็สโมสรเดียวนะครับ ที่มีพิพิธภัณฑ์บอกถึงประวัติความเป็นมาของสโมสร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับหลังจากนั้นนะครับ น้องๆจะได้ไปดูห้อง วี ไอ พี ต่างๆ ของทาง เอส ซี จี Stadium นะครับ ซึ่งแต่ละห้องน่ะถูก built-in ถูกตกแต่งไว้อย่างสวยงามนะครับหลังจากนั้นน้องๆในโครงการ เอส ซี จี Chemical League เยาวชนเนี่ยโชคดีมากๆเลยล่ะครับ เพราะว่าจะได้เข้าไปยังห้องพักนักกีฬาทีมเหย้านะฮะ เข้าไปดูว่าห้องพักของพี่ๆ เอส ซี จี Muangthong United นั้นเป็นอย่างไรบ้าง ใครนั่งอยู่ตำแหน่งไหน และในห้องน่ะมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นห้องนวด ห้องอบซาวน่า ห้องคลายกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ ซึ่งน้องๆแต่ละคนก็ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยล่ะครับ กับกิจกรรมที่ทางสปอนเซอร์ เอส ซี จี จัดให้ในครั้งนี้ครับ
ซ้ายมือจะเป็นน้ำเย็นนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์เพื่อน้ำร้อนคลายกล้ามเนื้อกับกระตุ้นกล้ามเนื้อ physio ก็จะสั่งนะครับว่าอาจจะมีแค่มาสิบนาที หรือดีดีกว่าไปกินยา นะครับ
หลังจากนั้นน้องๆในโครงการ เอส ซี จี Chemical League เยาวชนก็จะได้ลงซ้อมกับ Academy ของกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United ด้วยล่ะครับ และหลังจากที่ลงซ้อมลงอุ่นเครื่องกันแล้ว ก็ได้เวลาที่น้องๆจะเข้าไปชมบรรยากาศในสนาม เอส ซี จี Stadium นะฮะ เป็นการแข่งขันจริงๆ ระหว่างกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United กับทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีบทสัมภาษณ์ของผู้บริหาร เอส ซี จี มาฝากถึงโครงการ เอส ซี จี Chemical League เยาวชนครับ
วันนี้นะฮะทาง เอส ซี จี Chemical เองเนี่ยเราได้พา เยาวชนนะครับ ซึ่งเป็นนักเตะ All Star นะฮะของจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งเด็กในกลุ่มนี้เองเนี่ยจริงๆแล้ว เรียกว่ามาจากทั่วทั้งจังหวัดของระยองนะฮะโดยที่เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ที่ทาง เอส ซี จี Chemical เองเนี่ยได้ มีส่วนก่อตั้งและจัดมันขึ้นมานะครับ ซึ่งเราเรียกว่า เอส ซี จี Chemicals ลีกเยาวชน นะครับชิงถ้วยสมเด็จพระเทพรัตนสุดานะครับ ลีกเยาวชนนี้เองเนี่ยเราจัดมาเป็นปีที่สี่นะครับ แล้วก็ปีต่อไปเป็นปีที่ห้านะครับเรียกว่าเราพาเด็กมานะฮะให้มาดูได้เห็นประสบการณ์ ในการแข่งขันจริงนะครับก็จะเห็นว่าเด็กๆทุกวันนี้ที่เข้ามาอยู่ทางด้านหลังผมเองเนี่ยพวกนี้เองเนี่ยก็ผมสอบถามดูนะฮะก็เรียกว่า ส่วนใหญ่ไม่เคยมาดูในเกมจริงนะครับวันนี้ก็พาเด็กทั้งจังหวัดระยองเข้ามาดูนะครับ ก็เรียกว่า น้องน้องๆนะฮะเขาตื่นเต้นกันมากเลยนะครับได้มาดูที่ในสนามจริงแล้วก็ได้มาเดินชมห้องแต่งตัวของนักเตะนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสดูพิพิธภัณฑ์ของทางสโมสรก็รู้ประวัติและหลังจากนั้นเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสร่วมซ้อมนะครับกับ Academy ของทางสโมสรนะฮะเรียกว่าซ้อมกับนักเตะ Academy ของทาง เอส ซี จี เมืองทองเนี่ยได้อย่างสนุกสนานแล้วก็ผมคิดว่ามีความใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ ก็น้องๆเองเนี่ย การที่พา น้องมาดูในวันนี้เองเนี่ยผมคิดว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเนี่ยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับซึ่งน้องกลุ่มนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้รักฟุตบอลแล้วก็มีพรสวรรค์นะฮะฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีและการได้มาสัมผัสกับ บรรยากาศจริงๆนะฮะที่บรรยากาศใน เอส ซี จี เมืองทองเอ่อเรียกว่ายิ่งใหญ่แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพนะครับก็จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะฮะให้น้องๆเองเนี่ยเอ่อเรียกว่าอยากจะเป็นนักเตะอาชีพกันทุกๆคนนะถ้าเป็นไปได้นะครับนักเตะหลายๆคนในวันนี้เองเนี่ยอาจจะมีช้างเผือกนะฮะที่จะสามารถเป็นไปได้ต่อผมก็คิดเช่นเดียวกันนะฮะว่าในจังหวัดอื่นๆนะฮะที่ เอส ซี จี เราเองเนี่ยได้ มีโรงงานหรือว่ามีธุรกิจอยู่เองเนี่ยสมมุติถ้าเกิดทำในสิ่งคล้ายๆกันนะครับช่วยๆกันทำเองเนี่ยก็เป็นการให้เยาวชนนะฮะของแต่ละพื้นที่เนี่ยแล้วถ้าเราช่วยๆกันทำเองเนี่ยเราก็ช่วยๆกันหาช้างเผือกนะครับแล้วเป็นการส่งเสริมการเล่นฟุตบอลนะฮะซึ่งเราทราบดีอยู่แล้วนะฮะว่าการเล่นกีฬาเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์แล้วก็อีกทั้งเองเนี่ยเรา เอส ซี จี ถ้าเกิดเราช่วยกันดูช่วยกันทำแบบนี้เองเนี่ยผมก็คิดว่า เป็นนอกเหนือจากการให้โอกาสเด็กแล้วเองเนี่ยพัฒนาวงการฟุตบอลนะครับแล้วมันดีต่อทั้งตัวเด็กเองแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดและสุดท้ายผมก็คิดว่าอาจจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้นะครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับมาสนาม เอส ซี จี Stadium ช่วงเช้าได้ไปดูพิพิธภัณฑ์ห้องพักนักกีฬาแล้วก็ห้อง วี ไอ พี เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นเหรอ
ฮะ ไม่เคย
ตื่นเต้นทำไมอ๋อไม่เคยมาแบบนี้
ครับ
สนามเป็นไงเอาสนามก่อน
สนามก็ดีมากครับ
หญ้าสวยไหม
สวยครับ
ครับแล้วพิพิธภัณฑ์สโมสรได้รู้ประวัติไหมครับ
รู้ครับ
ห้องพักนักกีฬาเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดีมากครับ
ครับได้ถ่ายรูปไหม
ใช่ครับ
ชอบเบอร์ไหนไปนั่งถ่ายตรงเบอร์ไหน
เบอร์แปดครับ
เบอร์แปดใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างบรรยากาศครับ
ก็ <laughs> น่าตื่นเต้นดีครับ
ครับเมื่อเช้าชอบส่วนไหนมากที่สุดที่ไปเดินมา
ชอบห้องพิพิธภัณฑ์ครับ
อ๋อทำไมครับ
มีประวัติ ความรู้หลายอย่างครับ
อืมตอนนี้เนี่ยบรรยากาศก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในสนาม
ก็
นั่งติดขอบสนามเลยเนี่ย
ยิ่งใหญ่ครับตื่นเต้นเร้าใจ
ครับเคยมาก่อนหน้านี้ไหม
ไม่เคยครับนี่ครั้งแรกครับ
อ๋อเป็นยังไงเหมือนยุโรปไหม
<laughs> คล้ายๆครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
แหมคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าเกมการแข่งขันเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ โชคอาจจะไม่เข้าข้างสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดถึงแม้ว่าจะบุกทีมเยือนราชบุรีแบบถล่มทลายแค่ไหนและด้วยจากการที่ไม่สามารถยิงลูกที่สองได้นะครับนำอยู่แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์อะไรก็เกิดขึ้นได้และวันนั้นโชคไปอยู่ข้างทีมราชบุรีนะครับก็พลิกกลับมาชนะสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับการแข่งขันเพิ่งเริ่มต้นมาได้เพียงแค่ห้านัดเท่านั้นเองและณตอนนี้ทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็อยู่อันดับที่สามถ้าเกิดนัดหน้าเจอกับทีม บี อี ซี เทโรสามารถเอาชนะได้ก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาทวงตำแหน่งจ่าฝูงคืนได้นะครับยังไงแล้วท้ายที่สุดนะฮะสโมสรกิเลนผยองของเราก็ต้องทวงบัลลังก์แชมป์ในฤดูกาลนี้กลับมาไว้ที่สนาม เอส ซี จี Stadium ให้ได้ครับ